แป้ง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องยาย่าในรายการ YaYa Kidchen อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้องยาย่าก็จะมาทำเมนูโปรดของน้องยาย่านะคะ ก็จะเป็นเมนู หมึกชุบแป้งทอดนะคะ ก็ดีค่ะ การเตรียมตัวในการทำอาหารนะคะก็จะมีผ้ากันเปื้อนแล้วก็ต้องผู้หญิงสำหรับผู้หญิงต้องเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น
วันนี้เรามาทำเมนูอะไรคะ
จะเป็นเมนูปลาหมึกชุบแป้งทอดนะคะ มีปลาหมึกด้วย แล้วก็
อ่ะ
วัตถุดิบในการเตรียมนะคะ วัตถุดิบ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะวันนี้ในการทำอ่าอะไรนะปลาหมึกชุบแป้งทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเกลือนะคะ
เกลือนะครับ
แล้วก็มีไข่
เอามาดูหน่อยดูหน่อยไข่โอเค
มีไข่ค่ะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะคะ
ไหนดูแป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพด
อ่ายกให้ดูหน่อยโอเค
นี่ค่ะ แล้วก็มีปลาหมึก
โอเค
อันนี้เป็นถุงแป้งข้าวโพด แล้วก็มีส้อมเอาไว้กวนหลังจากที่เราผสมกันเสร็จแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราต้องล้างมือ
ปลาหมึกต้องหั่นยังไงไหนดูก่อน
ปลาหมึกต้องหั่นไปชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ก่อนทำเราต้องไปล้างมือก่อนนะคะ
โอเคนี่ปลาหมึกนะครับส่วนปลาหมึกเด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณพ่อหรือคุณแม่หั่นให้เนาะ ถูกไหมฮะอ่ะ โอเค
ล้าง เสร็จแล้วนะคะ ก็สะบัดให้แห้ง เมื่อกี้หลังจากที่เราไปล้างมือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เช็ดมือกับทิชชู่ที่เขาวางไว้ให้ เราก็จะมาผสมวัตถุดิบกันต่อเลยค่ะ
โอเค
อันดับแรก
อันดับแรกทำยังไงคะ
ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ก็จะจะใส่ให้หมดเพื่อจะได้มีรสชาติความเค็มนะคะ ใส่ลงไปในแป้งข้าวโพดเลยค่ะใช่ค่ะ
ใส่ไปในแป้งเลยเหรอ โอเคใส่เยอะไหม
ใส่ลงไป ใส่ให้หมดเลยค่ะ
อ๋ออันนั้นขนาดเท่าไหร่
มันจะได้มีรสชาติความเค็ม
โอเคโอเค
แล้วก็
ทำยังไงต่อคะ
เดี๋ยว ต่อไปก็ไข่นะคะ เราก็ต้องตอกไข่เข้าไปในแป้งข้าวโพดที่ผสมกับเกลือแล้วเล็กน้อยนะคะ
โอเค
โอ้โห
โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคนะคะ เด็กๆอาจจะมีเลอะบ้าง
เช็ดมือก่อน
ไม่เป็นไรนะฮะ ฝึกนะครับ เด็กๆทุกคนต้องฝึกนะครับ
แล้วก็ต่อไป
อ่า ทำยังไงฮะ
ก็เราก็จะมาอันนี้ออกก่อนดีกว่า ทิ้งถังขยะ
โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะฮะ
เก็บไว้ข้างหลังกันนะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะที่ผสมเกลือเล็กน้อยแล้วเนาะ
ไหนดูก่อน อืม
มีแป้งผสมเกลือแล้วก็ไข่ นี่วัตถุดิบทั้งหลายก็แตกหมดแล้ว แล้วเราก็จะมากวนผสมกันค่ะ กวนผสมเหมือนกวนไก่เจียวอะค่ะ แต่นี่จะเป็นกวนผสมแป้งข้าวโพดนะคะ
โอเค ผสม ผสมนานไหมคะ
น่าจะนานอยู่ค่ะ เพราะว่าแป้งมันน่าจะเยอะนะคะ จากเมื่อกี้นะคะที่เรากวนแป้งเสร็จแล้วใช่ไหม แป้งมันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้ นี่คือที่คีบหมึกใส่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะคีบหมึกให้ดูเลย นี่นะคะก็เอาตัวหมึกทีละอันใส่ลงไปในแป้งก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีต่อไปก็เอามาคลุกเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จทั้งหมดก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปทอดในกระทะตรงนู้นนะคะ แต่ขั้นตอนที่ทอดนะคะ ถ้าเด็กๆทำเองต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะอ่ะหลังจากที่เราเอาปลาหมึกผสมกับแป้งที่ผสมแล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็จะไปนำรอทอดให้กระทะให้กระทะแห้งนะคะขอโทษทีค่ะเมื่อกี้เราก็นะคะเปิดเตาแก๊สไฟปานกลาง แล้วก็ถ้าบ้านใครมีที่ดูดกลิ่นก็เปิดที่ดูดกลิ่นแล้วใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะไฟมันลุกนะคะ เดี๋ยวพี่ยาย่าทำอันนี้นะ
อ่า ตรงนี้นะครับ ผู้ปกครองต้อง ต้องช่วยเด็กๆก่อนนะฮะ
ช่วย
อ่า
โอเค
อ่า
เดี๋ยวรอให้อาสองอันนี้สุกก่อนนะคะ
ใส่ไปเยอะๆลูก ใส่ไปเยอะๆ ขั้นตอนตรงนี้ผู้ปกครองจะต้องระมัดระวังนะฮะ ให้เด็กๆ
ต้องช่วยนิดนึง
อ่า
เพราะน้ำมันมันกระเด็นนะคะ พอใส่ไปเยอะ พอแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันน้ำมันมัน เดี๋ยวมันตัวติดกันนะคะ เราก็ต้องใส่ไปทีละนิดทีละหน่อย
อ่า
อ่าจากที่ทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้นะคะ นี่ ก็เอาขึ้นมาเสด็จน้ำมัน น้ำมัน รอให้มันแห้ง อ่ะ ได้แล้วนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราทำมาจนเสร็จหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมาก นะคะ ก็ถึงขั้นตอนอันสำคัญก็คือการชิมค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันเองก่อนนะคะ ชิมชิ้นไหนดี ชิ้นไหนอร่อยดีนะ เอาชิ้นนี้แล้วกันแล้วกันค่ะ โอเค ชิ้นนี้นะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ กินกันเลยค่ะ จิ้มเข้าไปแบบนี้ เนื้อหมึกอยู่ข้างในแล้วก็แป้งกรอบอยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราต้องเป่าก่อน เพิ่งเพิ่งสะเด็ดน้ำมันเอง อืม เดี๋ยวชิมกันก่อนนะคะ โอ้ อร่อยค่ะ กรอบมาก
อร่อยไหม
เยี่ยมค่ะ ต่อไป
อ่าเดี๋ยวบ้าชิมดูก่อน
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คนอื่นชิมบ้างนะคะ ว่าอร่อยจริงไหม
ชิ้นไหนชิ้นนี้นะ
อืม นี่ค่ะ ชิมเลย ชิมค่ะ อืม
อืม
อร่อยนะคะ
อร่อยมากนะคะ
กินกับข้าวอร่อยนะคะ กินกับข้าวร้อนๆเลย เยี่ยมค่ะ โอ้ยอีกชิ้นหนึ่ง ไป นี่ แล้วก็ ชิมค่ะ อืม อร่อย เยี่ยมเลยค่ะ อร่อย สำหรับวันนี้นะคะ การทำหมึกชุบแป้งทอดก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม นะคะ ในของช่องทริปหน้าไปแน่นะคะ รายการ YaYa Kidchen แล้วก็วันหลังก็มาพบกันอีกนะคะ กับรายการ YaYa Kidchen นะคะ บ๊ายบายค่ะ